ครับวันนี้มาซ่อมตู้เย็น2ประตู sanyo เจ้าของเครื่องบอกเย็นน้อย เดี๋ยวมาตรวจเช็คดูครับ ก็ลองเครื่องมาได้1วัน ก็มาดูอุณหภูมิ ได้14องศา ชั้นบน ชั้นล่าง 0.8 ก็ถือว่าเย็นครับ ทีนี้เราก็มาดู timer ที่เราตั้งไว้ ว่า timer ทำงานปกติไหม เรา mark timer ไว้ timer ก็เดินครับ เมื่อเรา mark timer ไว้ แล้ว timer เดินปกติ แต่ว่าไม่รู้ว่าละลายน้ำแข็งไหม เราก็ต้องมาวัดค่าโอห์มที่ปลั๊กว่าฮีเตอร์ทำงานปกติไหม โดยวัดโอห์มที่ปลั๊กก็เหมือนเดิมครับ เรามาวัดค่าโอห์มที่ปลั๊กเพื่อดูการทำงานของ timer ตัวนี้วัดได้ 17.6 ก็คือต่อคอมเพรสเซอร์ เราก็ปรับ timer ดูว่าวงจรละลายน้ำแข็งค่าโอห์มเท่าไหร่ปกติฮีเตอร์จะประมาณ 317 โอห์ม แต่ตอนนี้เป็น 430 โอห์ม มันจะเป็นโอห์มของหลอดไฟครับ หลอดไฟที่เป็นไส้มันจะต่อขนานกับฮีเตอร์ เวลาเราเปิดประตู มันก็จะมีโอห์มขึ้นที่ตัวปลั๊กสวิตช์หลอดไฟประตูจะอยู่ตรงนี้ครับ พอเรากด ก็จะได้ 21K เพราะว่าเราปิดสวิตช์ 21K จะเป็นโอห์มของมอเตอร์ timer ตอนนี้ไบเมนทอนเสีย เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนไบเมนทอน ไบเมนทอนเสีย ก็ต้องเปลี่ยน ไบเมนทอนตัวนี้เสีย ก็เสียบปลั๊ก ประมาณ 1-2 ชั่วโมง ก็ช่องฟรีซเป็นน้ำแข็งครับ วัด อุณหภูมิได้ -18 องศา ตอนนี้ช่องฟรีซเป็นน้ำแข็งแล้ว เราก็มาวัด โอห์มที่ปลั๊ก ก็เหมือนเดิมครับเรามาวัดค่าโอห์มที่ปลั๊ก เพื่อดูการทำงาน ของ timer ตัวนี้วัดได้ 17.6 ก็คือต่อคอมเพรสเซอร์ เราก็ปรับ timer ดูว่า วงจรละลายน้ำแข็งค่าโอห์มเท่าไหร่ ค่าโอห์มเป็น 206 โอห์ม ทำไมได้ 206 ก็เพราะว่า ตอนนี้เราเปิดประตู เมื่อเราเปิดประตูปุ๊บ สวิตช์ประตู ก็จะถูกเปิด สวิตช์ประตูตรงนี้ครับ ประตูเขาจะ เปิดออก จะทำให้สวิตช์ประตูตัวนี้ ต่อหลอดไฟ เมื่อสวิตช์ประตูต่อก็จะทำให้หลอดไฟ ต่อขนานกับ ฮีเตอร์ มันก็จะได้ค่าโอห์ม 206 โอห์ม ลองจำลองดูถ้าเราปิด ประตูพอปิดประตูสวิตช์ตัวนี้ ก็จะถูกปิด ดูว่าจะได้ค่าโอห์มเท่าไหร่ สวิตช์ ประตูถูกปิดสวิตช์ตัวนี้ก็จะถูกปิด ก็จะได้ค่าโอห์ม374 โอห์ม แต่เมื่อเราเปิดประตูสวิตช์ตัวนี้ก็จะต่อ ดูจะได้ค่าโอห์มเท่าไหร่ สวิตช์ไม่ค่อยดีครับ ได้ 205 เมื่อเราเปิดประตู สวิตช์ประตูก็จะถูกต่อหลอดไฟเป็นหลอดไส้ หลอดไส้ก็จะต่อขนานกับฮีตเตอร์ เมื่อต่อขนานกับฮีตเตอร์ ก็จะได้ค่าโอห์มเป็น 205 โอห์ม มันจะไม่เหมือนกับรุ่นอื่น เพราะว่ารุ่นอื่นเราเช็คที่ปลั๊กแล้วเราไม่เปิดประตู ค่าโอห์มก็จะขึ้นกับค่าฮีตเตอร์ ค่าโอห์มก็จะขึ้นกับค่าฮีตเตอร์โดยตรง ครับ วงจรเขาจะเป็นอย่างนี้ เมื่อทามเมอร์เดินมาถึงเวลาละลายน้ำแข็ง ขา 3 ขา 2 จะต่อกัน ขา 3 ขา 2 ขานี้ครับ จะต่อกัน ไบเมนทอน เมื่อช่องฟรีซเป็นน้ำแข็ง ไบเมนทอนก็จะต่อ แล้วก็จะต่อฮีตเตอร์ผ่านเทอร์โมฟิวส์ไปครบวงจรที่ปลั๊ก มันจะขึ้นอยู่กับค่าของฮีตเตอร์ ฮีตเตอร์จะมีค่าโอห์มประมาณ 317 320 ประมาณเนี้ย เสร็จแล้วทำไมเราวัดได้ 200 เป็นเพราะว่าเราเปิดประตู พอเปิดประตู หลอดไฟตัวนี้เป็นหลอดไส้ ค่าโอห์มประมาณ 430 โอห์ม เมื่อสวิตช์ถูกเปิด มันก็จะต่อเข้าขั้วปลั๊กอีกขั้วหนึ่ง เพราะฉะนั้นหลอดไฟกับฮีตเตอร์จึงต่อขนานกันอยู่ เมื่อต่อขนานกัน มันจะทำให้ค่าโอห์มวัดได้ประมาณ 205 โอห์ม ครับ สรุปไบเมนทอนเสียทำให้มีอาการเย็นน้อย ชั้นล่างไม่เย็น ช่องฟรีซเย็นปกติ ครับ ขอบคุณครับที่รับชม